ยอมรับตรงๆเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้มรู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตาฉันเขินจริงๆเธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงๆเลยขอจีบเธอได้ไหมถ้าเธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดหนึ่งได้โปรดอย่าเพิ่งมองผ่านไปสนคนอื่นเพราะใจทั้งใจของคนคนนี้มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่ง ชอบจริงๆเจ้าเอ๋ยรักจริงๆล่ะเอ๋ยเจ้าอูเจ้าอีเจ้าเอาเช่นไร ชอบจริงๆเธอเอ๋ยรักจริงๆสาวเฮ้ย
သေးသေးလေးပါလား။အိုးစလုံးနဲ့မှန်ဘီလူးနဲ့ကြည့်ရအောင်။ခု delivery အတွက်သွားတော့မယ်။ဗီဒီယိုလေးကြည့်ပြီးပျော်ရွှင်ပါစေ။ဒီစမ်းလာပါစေ။နောက်နေ့မှထပ်တွေ့မယ်။